ห้าศูนย์เก้า บัตรคิวยอมบัตรคิว อ่า
แล้วเดินเข้าเลยค่ะ
คิว วีล็อกวีล็อกวันนี้นะวีล็อกธนาคำชะโนด
ครับ นะอะไรนะ หนูหันมาหาแม่
วันนี้อยู่กับคนดังนะครับ อยู่กับคนดังบ้านดุง <laughs> ไม่ได้ถ่ายรูปลูกถ่ายวิดีโอ ตรงนี้จำได้ตรงนี้ยืนพากันยืนพิงถ่ายรูปเนี่ย
ทำไมหนูถึงชอบใบไม้ใบ
สัมภาษณ์หน่อยครับคนนี้คนนี้คือใครครับ คนนี้คือใครครับ
เขาหยิ่งเขาหยิ่ง
คนนี้คือใครครับ
<laughs> เขาหยิ่งเขาไม่สนใจ
มันไม่มีไม้กันสั่นถ้ามีไม้กันสั่นนี่
ในนั้นมันมีน่ากลัวมากเลยอ่ะ ใช่ แล้วข้างล่างคืออะไรอ่ะแม่
วันนี้อยู่กับคนดัง โอ้โห เห็นด้วยตานะ
เจ๊หันมาหน่อย เอาแป๊บเดียวแป๊บเดียวหนึ่งสอง
ครับ
เดี๋ยวไปยืนไป
ดูไม่เป็น
หันหน้ามาที่ละ ตาถ่ายให้ไหมของได้
ถ่ายให้ ทีนี้ก็มอสมัน นะจับหน้าก่อนนะหนึ่ง หนึ่งสองสาม
ไปเยอะเลย
เอาหันมองกล้องครับหนึ่ง หนึ่งอันเต้ สาม นี่ครับพิธีทำ บวงสรวงอยู่กับใครครับอยู่กับใครครับ
กับ แม่วาด
อย่าเดินช้าเลยขอเดินช้า เดินช้าอย่าเดินช้า
มาไหม
เดินทางมาตามทางพญานาค ตัวบักเอกด้วย ความสูงของป่าไม้ อิช นี่มันจะมีสำนักแล้ว ป้าผีไปใส่ล่ะ
เราจะได้ขอขอโชคขอลาภขอบุญลาภการงานขอหน้าที่การงานขอแก้บนขอบุญว่า เราจะได้อธิษฐานขอ
เขาห้ามจุดธูปเทียนบ่
ครับเราจะขอท่านปัจจัยใส่ใบสี ปัจจัยใส่ใบสีและมีมาภูมีพวงมาลัยมาปัจจัยก็แนบใส่ออกมาเด้อ เราจะได้อธิษฐานขอขอโชคขอลาภขอบุญงานการงานขอหน้าที่การงานขอแก้บนขอบุญเด้อ เราจะได้อธิษฐานขอ ครับเสร็จแล้วได้ตั้งจิตอธิษฐานบอกชื่อนามสกุลบ้านตำบลอำเภอจังหวัดนะครับอธิษฐานครับอธิษฐาน
ต้นเราคือต้นมะเดื่อยักษ์เห็นมือที่มือผมชี้ไหมคือต้นมะเดื่อยักษ์ ดันเต้ทักทายคนดูหน่อยเด้อ ทักทายอันนี้จะบิงไบค์นะเป็นดันเต้เป็นดันเต้พาเที่ยวใช่ไหม
เหมือนที่บิงไบค์
อันนี้เรา
อันนั้นเป็นสะพานเหมือนกันเลยอ่ะ
สะพานเหมือนกันใช่ไหมในในรูปนี้ใช่ไหม ใช่ไหม
เราเดินอยู่บนไหน
อยู่เดินอยู่บนสะพานไม้
ทำไมสะพาน
ดูต้นไม้ใหญ่มาก
ไม่สะพานไม้มันแข็งอ่ะ
สะพานไม้มันก็ต้องแข็ง
แต่สะพานไม้มัน มันร่วงลงไปเลยนะ ไปที่น้าเลยนะ เดี๋ยวได้ร้องไห้
ต้นอะไรอ่ะ
แล้วมีหนามด้วยอ่ะ
อ๋อ
แม่น้ำตกอยู่ฝั่งนั้น
เสียงน้ำตกเหรอ
ใช่ฝั่งนั้น
เขาบอกว่าเหมือนได้ยินเสียง
ฝั่งนี้ฝั่งนี้
ไปไหว้ไปไหว้ข้างใน